พร้อมแล้วยัง ไป
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดสำหรับ EP นี้นะครับทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็หรือว่ากดติดตามให้บังเอียดด้วยนะครับผมก็วันนี้บังเอียดจะมาแบบหลักการนะครับเพราะว่าเมื่อวานบังเอียดทำคลิปลงไปนะครับบังเอียดแบบ โชว์เก่งโชว์กากเยอะไปนะครับแล้วก็ <laughs> ทำให้มัน อายคนนะครับซึ่งแต่ว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ของบังเอียดเองเลยนะเพราะว่าบังเอียดเก่งอยู่แล้วครับ โอเคซึ่งคลิปที่แล้วที่บังเอียดลงไปเมื่อวานไงบังเอียดไม่ได้ใส่ธนูไงเพราะว่าตัวนี้ที่บังเอียดวัดมามันต้องใส่ธนูแต่ธนูของบังเอียดอะทำไม่ทันเมื่อวาน ทีนั้นบังเอียดก็จะไม่มีคลิปลงบังเอียดก็เลยต้องเอาไปบนให้น้องๆดูและก็จะได้แก้ปัญหาให้น้องๆดูว่าทำไมว่าวที่ขึ้นแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าอะไรสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ได้รู้และสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็บังเอียดวันนี้จะมาแก้ไขซึ่ง เป็นการเพิ่มธนูเนี่ยบังเอียดจะดู ตอนนี้บังเอียดก็ใส่ธนูให้แล้วเดี๋ยวบังเอียดจะดูจริงๆเอาใหม่ ทุกคน บังเอียดก็ใส่ธนูให้มันแล้วซึ่งธนูมันอันใหญ่มากบังเอียดว่ามันอาจจะหนักเกินไป แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปแก้กันอีกทีหนึ่ง แต่บังเอียดทำให้ใหญ่ไว้ก่อนเพราะว่าบังเอียดรู้สึกว่ามันเบาหัวมาก เนี่ยครับแต่ทรงที่บังเอียดทำนี่คือบอกว่าเลยว่าสวยมาก บังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นว่าอะไร แต่ มันสวยจริงๆ และสำหรับตัวนี้ก็ธนูอันใหญ่ เดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปลองดู และน้องๆจะได้รู้ว่าว่าวอ่ะตัวนี้อ่ะไม่ใช่มันไม่ขึ้นที่มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ธนูซึ่งมันเป็นสูตรของแต่ละคนสำหรับว่าวตัวไหนที่ไม่ใส่ธนู มันถ้าไม่ได้ใส่ธนูมันก็จะขึ้นนะแต่ว่าถ้าว่าวตัวที่ใส่ธนูถ้าไม่ได้ใส่ธนูมันจะไม่ขึ้นน้องๆเข้าใจนะ โอเคนะ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูที่สนามนานาชาติกันเลยทุกคนตามไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็มาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยดูเลยเดี๋ยวบังเอียดจะมาชักว่าวตัวนี้ให้ทุกคนดูกันซึ่งบังเอียด ชักเสร็จไปหลายดอกแล้วทุกคนทุยไม่ใช่ครับเดี๋ยวบังเอียดจะมาเล่นตัวนี้แต่ว่าบังเอียด ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าบังเอียดทำธนูมันใหญ่เกินใหญ่ไปแต่ว่า เพราะว่าในความสามารถของบังเอียดที่เมื่อวานที่บังเอียดลองนะมันน่าจะ ต้องใส่แบบนี้แหละถ้าไม่ใส่แบบนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบนี้และมันจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเราไปดูกันเลยทุกคน พร้อมแล้วยัง ไป ทีเดียวรู้เรื่องทุกคน ทำไมแอ้งไม่ดังนักอีกนึงอ่ะ โอ้ดังแล้วดังแล้ว มันไม่โดนลมมือยังไง มันน่ะโอ้โห ไม่ขาย
เฮ้ยบังเอียดจะเอาไว้ทำว่าวหน้าตา
ไหนใครเล่นว่าววะทำไมว่าวไม่ขึ้นเลย บอกแล้วว่าใส่เองแล้วทีเดียวไม่มีเฉียวน้องๆเดี๋ยวบังเอียดจะไปดูข้างหน้า บอกเลยน้องๆมันแสงเยอะมาก บังเอียดไม่อยากจะโม้ทุกคนได้ยินเสียงไหม เห็นไหมทุกคนมันยังรู้เรื่องอยู่เลยบังหมัดทำไมอ่ะ
เอ้ย
หรือว่ามันไม่โดนลม
ไม่มันไม่มีลมบังเอียด
บังหมัดคิดว่าไง
มันไม่มีลมถ้า
กับว่าวงเดิมตัวนี้ขายไหม
เกิด ไม่ยัง
เอ้
ตอนนี้ประมูลไว้แล้วยัง
ย เอ้ย
ขึ้นดีมาก
เดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปดูฝั่งนู้นก่อนเนาะแป๊บนึง
โอเคเลยไปเลยบังเอียด
ไม้ลมจริงนี่แหละฟังเสียงเองแล้วก็รู้เลย เป็นไงน้องๆ ทีเดียวขึ้นเดี๋ยวบังเอียดจะไปบนด้วยเชือกบังเอียดดีกว่า เพราะเชือกบังหมัดมันสั้นมันก็เลยไม่ถึงลมบน เดี๋ยวบังเอียดจะบนให้ถึงลมบนให้น้องๆดูกันนักที เพราะมีว่าคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า บนแล้วเอาลงทุกทีไม่เคยบนให้สูงสักที เดี๋ยวคลิปนี้บังเอียดจะทำให้ดูไป อ๋อน้องๆดูกันเอาเอง ดูกันเอาเองทุกคน แต่ลมมันก็ยังไม่โดนเยอะ มันก็ยังไม่โดนลมเยอะเลย แต่ขึ้นดีมากนะ เดี๋ยวเราไปชักก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวชักก่อนทุกคน ทำลมก่อน แป๊บนึงมันขึ้นดีใช่ไหมว่าวที่มึงเห็นเอามาใส่ธนู ตอนนี้มันอยู่ตรงนู้น เพราะว่ามันร้อนมากทุกคนแล้วก็ไม่มีลม ซึ่งพอว่าวบังเอียดเสร็จขึ้นดีไม่มีลมทุกคนดู <sighs> เหนื่อยใจ โอเคไม่เป็นไร EP หน้าน้องๆอาจจะได้เห็นมันขึ้นมึงจะไว้ค้างคืนให้น้องๆดู เนี่ยใครอยากดูว่าวบังนินตัวใหม่ เนี่ยกำลังวิ่งอยู่ ไปดูได้ที่ช่องบังนินนะ นะทุกคนนอวิ่งอยู่เนาะ ไม่รู้บังเอียดไม่รู้ชี้ถูกชี้ผิดนะเพราะมันเลยหน้าจอไม่ค่อยเห็นเลย โอเคไม่เป็นไรทุกคนบังเอียดก็เหนื่อยเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวบังเอียดจะทำคลิปแข่งกับบังเรียนอีกคลิปหนึ่ง ให้ลมมันดีได้หน่อย เพราะว่า ตอนนี้ลมมันไม่ดีแต่บังเอียดอาจจะเป็นลมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์ถ้าโอเคอย่าลืม subscribe และพบบังเอียดบังเรียนได้ใหม่ในปีหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขึ้นไหมไม่รู้ว่าแต่แมนบังเอียดก็ไม่แน่ใจถ้าอยากรู้เข้าไปดูช่องบังเรียนโอเคบ๊ายบายจุ๊บ